นี่อัพอันนี้อันนี้นี่ อันนี้ก็ดี
วังพรมลูก
อันนี้ใหม่เลยใหม่เลย ลองดู
ครับ
ขยี้ขยี้หน่อยให้กลิ่นมันออก ลองเช็คจะเป็นลมเป็นดู
เราไปเดินเล่นๆเนาะ
ได้ครับ
ใครจะไปลงนะ
สองคนเนี่ย
นี่ค่ะทั้งหมดค่ะ
สามค่ะเมื่อวานวันแรกวันนี้ที่สองมีอีก ใครที่จริงๆอ่ะตอนช่วงท้ายถ้าถ้าหนูแบบวันนี้ถ้าหนูว่างช่วงค่ำๆอ่ะใครที่ว่างยังมาได้อีกวันนึงนะครับอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ได้โปรโมทให้นิดนึงก็ได้ครับว่าพรุ่งนี้ยังมีอีกวันนึงอะไรประมาณนี้ครับพรุ่งนี้ยังมีวันมาเที่ยวกันหากันได้นะอะไรเงี้ย ออกไหมหนูต้องขยี้มันก่อนนะ
พ่อล่ามือหนีวะ
หน้า หน้ามือหรอ
ลาพ่อวันนี้ไปงานพรุ่งนี้เลย จะได้อยู่อีกวันหนึ่ง
จะได้อยู่วันหนึ่ง
เราจะคุยกันยังไงดีในไลฟ์
เพราะว่าจริงๆอ่ะช่วงช่วงช่วงเช้ามาคนแบบเต็มเลยออกมา
ใช่
พ่อครับ
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อวีในการยุ่งเอ้ยเด็กเสียงาน
อุ้ย พ่อมาดูไลฟ์สดอยู่เมื่อกี้
พ่อครับ วันนี้พักผ่อนหนึ่งวันครับ
เอออันนี้คือ
วันนี้พักผ่อนหนึ่งวันนะครับพ่อครับ จะอยู่ที่มหาลัยครับสาวๆเยอะมากเลยครับ
ไม่ครับ
ฝาก
การแสดงการแสดง
พ่อครับผมไม่กลับแล้วนะครับ
เออ
สาวๆเยอะครับนี่ผมจะอยู่นี่เลยครับ
เอายัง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 
ยิง
โอเค
ยิง ยิงยาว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 
เออไปไปไปรอกันไปรอกันนะ
นี่ของใครใครไลฟ์สดอยู่
ยิงยาวยอมครับ
มีแฟนคลับมีแฟนคลับเต้าหยองรู้จักอาจารย์ยุ่งด้วยนะเขา
รู้เยอะเลยครับ
รู้เยอะแล้ว
คนเดี๋ยวนี้คนรู้จักเยอะมากเลย
แชร์ให้แล้วครับเอ้ยไป
ไปเลยใช่ไหม
ปเราไปทัวร์กันเรา
พี่โดมยังเนาะยังยังเดี๋ยวรอพี่โดมแป๊บนึงนะครับ
วันนี้จะพาทุกคนไปทัวร์นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดสแปมด้วยนะครับทุกคนใครที่เข้ามาแล้วฝากกดสแปมช่วยกันนะครับ มันจะมีคำว่าสแปมทุกคนช่วยกดเยอะๆนะครับผม
ตอนนี้พี่อัพอยู่ที่ไหนครับพี่อัพครับ
ยิง ครับผม
วันนี้เราอยู่
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
วันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตครับผม
ถามว่าพี่อัพส่งงานยังครับ
ยังครับ
ส่งเรียบร้อยแล้วครับอื
เต้าส่งยัง
ม
ยังครับ
ได้ข่าวว่างานของเต้าแล้วก็ของพี่อัพบางส่วนหายไปกับรถที่
ใช่
หายไปกับรถครับผมมันอยู่บนรถ
คว่ำเหรอ
บนรถตู้คันที่เกิดอุบัติเหตุครับ
เพราะว่าพอเรียนจบปุ๊บก็มาเอาของเอาของที่แสดงที่สำคัญไปงานที่เวิร์นต่อ
มันก็
แล้วของ
อืม
เลยแบบ
ที่เหลือแม่เป็นคนยกออก
มันก็เลยติดไปกับรถครับ
ถ้าบอกว่าคือ แล้วมันติดกับรถแล้วรถรถไปอยู่ไหนตอนนี้คือรถถูกลากไป
รถอยู่ศูนย์ครับ
อ่าน่าจะเสร็จวันที่ยี่สิบ
อ๋อ
รถจะเสร็จครับ
อันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยววันเดี๋ยวเย็นนี้เราจะเจอที่ไหนครับชัยภูมิเหรอ
เย็นนี้เจอกันที่ชัยภูมินะครับ ถ้าลาพ่อได้เราก็จะอยู่นี่นะครับ
อุ้ยเดี๋ยวพ่อพ่อดูไลฟ์สดนี้เดี๋ยวพ่อจะงอนแล้วนะ เยลลี่หน่อยเยลลี่หน่อย
ไอ้คนละเติมบอลเยลลี่
เติมเติมพลังครับ
พี่อัพกินไหมพี่อัพกินไหมให้พี่อัพหน่อยสิ
คนละเติม
เราต้องเติมน้ำตาลครับเอามันเมียนใหม่อยู่
เออทำแบบเกาหลีอ่ะไม่ทำแบบแบบเกาหลีอ่ะกินเส้นเดียวกันน่ะกินเส้นเดียวกันแบบเนี้ยเออ
โอ้โห
เดี๋ยวคนดูร้านแตกแหละ
เดี๋ยวคนดูถามหาว่าซื้อได้ที่ไหน นี่วันนี้วันนี้เด็กๆได้ไปถ่ายรูปกันด้วยนะฮะโชว์โชว์รูปนิดหนึ่ง เออไปถ่ายบรรยากาศของงานมาวันนี้แต่งตัวแต่งตัวเหมือนรู้เลยว่าที่นี่ธีมสีม่วงขาวอ่ะ จริงนะ
นี้เรา
มันรู้เลยว่าวันนี้คือธีมสีม่วงขาวม่วงม่วงขาวดอกไม้ไงดอกไม้ม่วงขาวในมหาลัยไง
อันนี้พร้อมลายเซ็นนะครับมีใบเดียวนะครับ
แต่ให้มาแมทกับเซรั่ม
ประมูลประมูลเซ็นเซ็นเออเซ็นเลยอ่ะปากกามาเซ็น
เซ็นพร้อมลายเซ็นอภิรากรกับเต้าหยอง เราจะทำกิจกรรมอะไรดีครับอาจารย์
อ่ะ ปากกามีเซ็นเลย เนี่ยเปิดออกมาลูกเปิดออกมา
อย่า เราจะเอา
เป็นรูปคู่คู่จิ้น ใช่ไหมมือมันลื่นใช่ไหม
ในไลน์ก็ต้องติดตัว
นี่
อ่าตอนนี้สองหนุ่มเริ่มเซ็นบนรูปตัวเองนะฮะ
นี่
อ่า
เขียนแต่ภาษาได้เขียนภาษาอังกฤษได้
อืม ได้เติมน้ำตาลแล้วรู้สึกสดชื่นมากเลย
เราไม่ยอมจริง
สวัสดีครับทุกคนครับ
เอายังเอายังทีมงานพร้อมยัง ทีมงานพร้อมยังนะพี่โดม ไหนส่งไหนส่งเอาใส่ส่ง
ป่ะ
นี่ถ่ายแยกไว้
เอวสวยมากแล้ว เอล เอส นะนี่ เอล เอส
เออหอมมากหอมอย่างที่ชัด
อันนี้ L X X X L
อันนี้นะครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบสตังค์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ยังเอาเลยครับเลยครับ บอกเขาเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน
ไม่กินมาไหนที่อยากกินนะที่คุณออกจากไหนเนี่ย
พี่ออฟบอกขอโลกครับ
ขอรูปครับพนะประมวลครับพี่อ๋อ
ได้เหรอ เนี่ยกินน้ำตาลแล้วไอกินน้ำ
ครับ
กินน้ำตาลแล้วมันไอ กินน้ำเยอะๆคุณแกเราเหรอ ไอ้เอาไปลงได้ ใส่กระเป๋าไว้ ไม่ลง อืม อันนี้กลับไปก็ได้นอนนะไม่ได้นอนเลย
นอนในรถครับ กลับเนี่ย
<laughs> กี่ชั่วโมงจากนี้ไปเทภู
ประมาณห้า
ห้าบอ น่าจะห้า
โอ้
ก็มีเวลานอนพอดีครับ
ห้าชั่วโมง
ไปถึงก็ขึ้นต่อเลยครับ
หน้านี้แหละครับ
นั่งเลยครับ
แล้วหย่องอะไรดราม่าว่าอะไรชุดด้าวชุดหย่องมีคนคอมเมนต์ว่าใช้ชุดสีเดิมทุกวันเลยเปลี่ยนชุดหรือยัง
เจ็ดสีนะครับเจ็ดสีเลย
ครบเลย ตอนแรกสีชมพูชุดเดียวใช่ป่ะ
จันทร์ถึงศุกร์
เอาตามวันเลยครับ ตามวัน
ตามสี่วันเลย สวัสดีครับพี่แล้วขอบคุณครับยองครับ
ไปไปข้างบนไหมไปลูกไป
มาตาเดียวแห้ง
เริ่มเริ่มเริ่มไลฟ์ทั้งหมดใช่ไหม
สวัสดีครับผม
เราจะขึ้นลิฟต์แล้วนะครับสัญญาณอาจจะหาหน่อยโยธุรกิจครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
นิเทศ อี พี ยู ครับ ไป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 
วันนี้เราอยู่ที่
นี่คณบดีทุกท่าน
วันนี้เราเป็นเด็กเรียนหนึ่งวันนะครับผม
อืม
เต็มเลย
สภาพเหมือนหมาเลย
วันนี้มีแต่ปัญหาอาจารย์ ไปไปงานอะไรปักหมุดผิด
ทำไม
ตอนจะมา
เอ้า
ปักหมุดผิดที่
นี่ขึ้นรถผิด
ขึ้นรถพี่ไปไหน
ขึ้นรถผิดคัน
ขึ้นรถผิดคันครับแล้วเขาก็พาออกไป
แล้วไปไหน
เขาก็จอดเขาว่าขึ้นรถผิดคันหรือเปล่าครับ
ใช่
ครับ
คือเราเรียกแกร็บแต่แกร็บคันที่เราขึ้นไม่ใช่คันที่เราเรียก
ครับ ใช่ครับ
เลขทะเบียนมันคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
รีบ
อ๋อเราต้องขึ้นไลน์ไง เอายังไงบอกเลยครับให้น้องทำอะไรบอกได้เลยอ่า พี่อัพพี่อัพเก็บพี่อัพเก็บมือถือก่อน
อ่าใช่ โอเคทุกคนขอเคลียร์ทางสองหนุ่มหล่อๆสวยๆของเรานะครับวันนี้เราอยู่ที่งานนิเทศรีวิวไม่เท้าสองพันยี่สิบสี่โอ้โหเก่งมากเหมือนตามสคริปต์เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างวันที่มีสองหนุ่มหล่อของเราทัวร์ไปด้วยน้องอัพกับน้องเต้าหยองนะครับจากระเบียบวาทศิลป์เลย ไปไปดูกัน จะบอกว่าเมื่อเช้าอ่ะคนแน่นมากตอนบ่ายก็ยังแน่นอยู่เริ่มจากห้องแรกเลยเป็นไงน้องอัพวันนี้บรรยากาศในงาน
บรรยากาศโอ้โหดูอบอุ่นมากเลยครับดูแบบ
ใช่เหรอ โอเคมาเท่านี้มาอัพมา อันนี้ทุกคน จะบอกว่านี่คือห้องของภาพยนตร์เราจะมาเรียนรู้ภาพยนตร์กันนะครับ
ครับสวัสดีครับเออ นะครับ
ห้องนี้จะเรียนเกี่ยวกับอะไรครับพี่เอิร์ธ
เรียนเกี่ยวกับศิลปะการเล่าเรื่องการถ่ายทำทุกกระบวนการนะตั้งแต่กระบวนการ pre-production เตรียมงาน จนถึงกระบวนการถ่ายทำแล้วก็กระบวนการ post production ตัดต่อทำสีทำเสียงส่งฉายโรงครบจบที่นี่ที่หลักสูตรนี้นะ เฉพาะหลักสูตรนี้นะ หลักสูตรอื่นไม่รู้ <laughs> บัฟก่อนเลยบัฟก่อนเลย
โอ้ สองคนเรียนอะไรนะ
เออ
การแสดง
การแสดงการแสดงมีหรือเปล่าไม่รู้นะเออ
อุ้ย
<laughs> เราเราเล่นแซวแซวนะครับ
ไฮไลท์ของห้องนี้คืออะไรด้วยไฮไลท์แบบไฮไลท์
ไฮไลท์ของห้องนี้ดูจากบรรยากาศแล้วนะ เราได้คอนเซ็ปต์มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรให้ทาย ธี่หยดนั่นเองเราเลยเป็นที่ เอฟ ดี นะก็จะสร้างบรรยากาศแบบ horror film นะให้น้องๆได้มาดูประสบการณ์การทำหนังแบบย่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ฟังความรู้นิดๆหน่อยๆกลับบ้านไป
เป็นไงสองคน
อ่า อ่าผีผีผีห้องเรามีผีด้วยนะ
แล้วไงคือแบบรู้แล้วว่าต้องเตรียมแน่
เออมีผีมีผีนะ
เป็นไงบรรยากาศห้องแรก
เออผีชุดดำ อ่าเออ
โอเค มา เอฟ ดี แล้วไม่จับกล้องเป็นไปไม่ได้พี่เอิร์ธ
อ่า
เดี๋ยวขอพาสองหนุ่มไปจับกล้องหน่อยว่าใช้ยังไงอุปกรณ์เรามันดีมันจึ้งยังไงครับพี่เอิร์ธอธิบายให้น้องหน่อย
เชิญเลยเชิญเลย อ่า เออ นะครับอันนี้อุปกรณ์กล้องที่เอาไว้ถ่ายทำนั่นเองนะจะก็จะมีตัวกล้องนะกล้องใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีตัวอุปกรณ์เสริมนะพวกมอนิเตอร์พวกแบตพวกอุปกรณ์ต่างๆเนาะ wireless ต่างๆมีขาตั้งกล้องนะแล้วสิ่งที่เราเห็นตรงนี้นะที่เป็นรางๆนี้เราจะเรียกว่า dolly ก็คือเอาไว้เคลื่อนกล้องนั่นเองแบบ smooth smooth นะเออประมาณนี้นะครับเออ
ลองให้หนุ่มๆถ่ายสักซีนสักช็อตได้ไหม
อ่ะลองดูสิขอผีหน่อยขอผีอ่ะ ดี พี มา ดี พี สอนหน่อย ดี พี มาประกบหน่อยไปพี่วินพี่วิน
โอ้โหเราบอกได้เลยว่าเรามีรุ่นพี่ประกบนะฮะ
อ่ะผีมาแหวกให้ผีหน่อยสามตัวเลยมาสามตัวยืนเรียงกันเลย
จึ้งมาก
สามตัวเลย เออ
อุ้ย
เออ อ่า
ผีมีท่าทางไหมผีมีท่าทางไหม ขอหน่อยได้ไหมล่ะ
ผีนี่มีชื่อด้วยนะพี่โดมมีชื่อด้วยนะ
ชื่ออะไรพี่เอิร์ธ
ชื่ออะไรนุ่นเจนโบ ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือหลังจาก
ก่อนที่จะมาเป็นผีเนี่ยเป็นนุ่นเจนโบมาก่อนเออ
อ๋อ
แล้วก็ตกเวทีตาย เราเล่นเราเล่น
ค่อนข้างไม่เหมือนเดิมนะคะ เนี่ยเห็นไหมว่าที่นี่อ่ะคุณพี่เราจะมีรุ่นพี่รุ่นน้องคอยช่วยเหลือคอยสอนกันตลอดเวลาเลยโอเคห้องนี้ฉ่ำแล้วไปห้องต่อไปดีกว่าครับหยอง โอเคอ่ะเล่นเลยลูกไปได้ไป โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสัดีครับไว้เจอกันจ้าโอเค
ขอบคุณนะคร บ ไปยังห้องแรกภาพยนตร์ ได้เลยเรื่องกล้อง ตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปห้อง ก่อนอยากรู้ปะล่ะห้องตัดต่อ โอเค ขวามือของเราจะเป็น ดี จี ซี ครับเจาะกันในเรื่องของการสื่อสารการตลาดดิจิทัลเดี๋ยวมาดูกันว่าการสื่อสารการตลาดดิจิทัลที่นี่เป็นยังไงมาดูกัน